สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพยาบาลใส่ใจอีกแล้วนะคะ วันนี้พยาบาลใส่ใจก็ได้นำเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากอีกแล้วเช่นกันค่ะ ภูมิแพ้กำเริบบรรเทาได้ด้วยสิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ข้อที่1เลยนะคะ ดีจากข้างในร่างกายค่ะ โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายเราค่ะ ข้อที่2นะคะ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ข้อที่3ค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่หักโหมนะคะ ที่ไม่ขัดต่อโรคของเราค่ะ ข้อที่4นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ข้อที่5นะคะ เลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ค่ะ ข้อที่6นะคะ บางบ้านอาจจะมีเครื่องฟอกอากาศค่ะ สามารถช่วยได้ค่ะ ข้อที่7นะคะ ทำความสะอาดบ้านอย่างสม่ำเสมอค่ะ ข้อที่8นะคะ ทานยาภูมิแพ้นะคะ หรือว่ายาแก้แพ้นะคะ ที่ของเรารับประทานอยู่ประจำค่ะ บางตัวอาจจะมีฤทธิ์ในการง่วงนอนนะคะ ให้เลี่ยงการขับขี่นะคะ หลังจากรับประทานยาควรพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ ข้อที่9นะคะ หากอาการไม่ดีขึ้นค่ะ ควรไปพบคุณหมอเพื่อพิจารณาแผนการรักษาต่อไปค่ะ จากพยาบาลใส่ใจค่ะ